กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์อวดความแซ่บในชุดสีแดงเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของกุ๊บกิ๊บและบี้เคพีเอ็นที่มีโซ่ทองคล้องใจแล้วถึง2คนคือเป่าเปาและน้องคนเล็กอย่างเป่าเป้ที่คุณแม่มักจะนำทีมถ่ายภาพครอบครัวอยู่เสมอแป๊บเดียวก็ออกมาเติมเต็มและเพิ่มสีสันให้กับครอบครัวหากใครติดต่อสาวกุ๊บกิ๊บอยู่นั้นจะเห็นว่าทั้งฝั่งคุณแม่ขยันเผยโมเมนต์สุด cute ระหว่างพี่คนโตกับน้องคนเล็กก่อนหน้านี้สามีสุดที่รักได้บินไปทำงานที่ประเทศจีนทำให้ต้องห่างครอบครัวอีกครั้งที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอตอนที่สามีกอดลาน้องเป่าเป้และน้องเป่าเปาล่าสุดกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ยกครัวไปเที่ยวพักผ่อนแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลรับบรรยากาศแบบชิลๆและแน่นอนก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยเมื่อดาราสาวคนไหนไปทะเลแล้วนั้นจะต้องอวดความแซ่บเป็นธรรมดาและงานนี้ถึงคราวของสาวกุ๊บกิ๊บ เธอได้ออกมาโชว์ความสวยในชุดว่ายน้ำทูพีซสีแดงเผยให้เห็นชมความสวยของคุณแม่กุ๊บกิ๊บนั่นเองเธอได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่าทะเลมีแต่ปลาในสายตามีแต่เธองานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างพากันชมความสวยของสาวกุ๊บกิ๊บจะแซ่บขนาดไหนไปรับชมภาพกันพร้อมๆกันเลยค่ะ